ปีห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกนะครับปีห้าเจ็ดเมื่อท่านปลุกเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่นี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันเป็นปกติไม่ได้มีการทักอะไรกันมาเนี่ย ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรแต่ท่วงทำนองเนี่ยครับคนที่ เขารู้กฎหมายนั้นเขารู้ว่ามันผิดปกติ นะครับอำนาจหน้าที่ก็ยังทักท้วงกันอยู่ นะครับตั้งแต่เกิดเหตุปีห้าสามตำรวจโยนให้ ดี เอส ไอ ท้ายที่สุดรัฐบาลมาก็มาทำงานร่วมกันระหว่างพนักงานสอบสวน ของตำรวจและ ดี เอส ไอ และที่สำคัญเมื่อเป็นคดีพิเศษแล้วนั้น จำเลยเนี่ยนะครับจะต้องมีทนายความ ดี เอส ไอ ต้องมีอัยการ และก็จะได้ดำเนินการอย่างครบถ้วนเพื่อเป็นสิทธิ ของผู้ต้องหาตามกฎหมายนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะคนที่ถูกกล่าวหานี้เขาไม่ได้เป็นอะไรกับผม แต่ผมเองก็เห็นว่าเขาควรจะได้รับความยุติธรรม เช่นเดียวกันกับว่าถ้าคนเหล่านี้กระทำความผิดอะไรเขาควรได้ปฏิบัติตามกฎหมายตามเรื่องนั้น และพูดให้ชัด ว่าสี่คนนี้ ฆ่าพันเอกร่มเกล้าหรือไม่ เพราะให้ข่าวในกำกวม นะครับข่าวก็รายงานกำกวม และจุดไปทำแผนก็คนละจุด และการที่เอานะครับแล้วก็ถามอีกครั้งว่า ภาพที่เห็น ที่สำนักข่าวอัลจาซีราและนำเผยแพร่ภาพชายชุดดำเนี่ยนะครับที่ยิงปั๊บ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 ไม่มีใครรู้จุดไหนเนี่ยนะ เป็นคนเดียวกับพวกนี้หรือเปล่า นะครับคนไหนอยู่รูปไหนคนไหนอยู่รูปไหนกันอย่างไรเนี่ยนะครับ คือทั้งหมดผมต้องการอธิบายให้เห็นว่าเราก็ต่างต้องการแสวงหาความจริงเนี่ย เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นมันดูเสมือนหนึ่งว่า ความตายทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่มีการพูดถึงความตายของประชาชน ความตายของประชาชนเป็นความตายที่ยังไงก็ได้ ผมเรียนนะครับว่าชีวิตและของประชาชนและชีวิตของทหาร มีคุณค่า เสมอเหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่ายากดีมีจน ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอย่างไร มีนะครับมีคุณค่ามีความสำคัญต่อครอบครัวไม่แตกต่างกัน พ่อแม่ที่เป็นชาวนา พ่อแม่ที่ร่ำรวย มีความเจ็บปวดถ้าลูกไปตายไม่ได้แตกต่างกัน น้ำตาคนจนกับคนรวยก็เป็นน้ำตามาจากความเจ็บปวดอย่างเท่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับเราต่างฝ่ายแสวงหาความยุติธรรมให้กับคนตายทุกชีวิตกันเถอะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากจะเรียนไปยังพลเอกสมยศว่าถ้าให้ความกรุณาเนี่ยนะครับ พวกผมจะเดินทางไปพบ พร้อมกับทีมทนายความ ก็ดีเหมือนกันว่าท่านจะได้ตั้งต้นทำ นะครับพวกผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นการส่วนตัวและก็ไม่มีอะไรจะต้องไปเกรงกลัวอะไรกันแต่ว่าเราจะไปฐานะวิญญูชนไม่มีอะไรกดดันกัน แต่ว่าเมื่อตั้งใจจะปฏิบัติตามกฎหมายนะครับจะเป็นมือปราบตรงฉินตรงไปตรงมาท่านก็มีเวลาปีนึงนะครับท่านก็เกษียณอายุราชการแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้นจะได้ว่ากันตามข้อเท็จจริงนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงที่สองครับ สถานการณ์ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ พวกผมเองต้อง เรียนกันตรงๆว่า เราเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่เปิดเผย ไม่มีเรื่องใต้ดินไม่มีคลื่นใต้น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะทำอะไรก็บอก แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เรายังยืนอยู่ในจุดที่ไม่เป็นปัญหาระหว่างกัน ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เป็นปัญหาระหว่างกัน เพราะโดยข้อเท็จจริงแล้วนั้น ผมเชื่อว่าการข่าวแต่ละฝ่ายก็รู้ว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พวกผม เพียงแต่ว่าแต่ละฝ่ายที่มีปัญหาระหว่างกันนั้น ก็มองพวกผมว่าจะต้องเป็นอุปสรรค จะต้องจัดการพวกผมกันเสียก่อน และจึงเนี่ยนะครับจะใส่ช้างชนกัน ทั้งที่พวกเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในฐานะ นะครับ กันอย่างจำกัดจำเขี่ย ใครโทรศัพท์มาถามว่าสบายดีหรือเปล่า ผมก็บอกว่าสบายดีตามอัตภาพ และก็ตอบอย่างนี้กันมาตลอดระยะเวลาสามเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่พวกเราเนี่ยนะครับดำรงตนอยู่นั้น ไม่พ้นหูตาของฝ่ายข่าว ของแต่ละส่วน ดังนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อความสบายใจกันระหว่างกันนั้น เราจึงมักพูดเสมอว่า เราเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ไม่มีความสลับซับซ้อน และไม่เป็นปัญหาระหว่างกัน พวกผมไม่เคยเรียกร้องให้มีการเลิกกฎอัยการศึก เพราะ เราเป็นคนการเมือง ที่นะครับรู้ว่าอะไรเรียกร้องได้อะไรเรียกร้องไม่ได้ และความกดดันจะอยู่ที่ใคร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเรารู้ว่าความจริงนะครับว่าในแต่ละส่วนประวัติศาสตร์การเมืองตามยุคตามสมัย เราควรจะปฏิบัติตนกันอย่างไร แต่อยู่ฐานะมนุษย์คนหนึ่ง นะครับที่ผมมักจะพูดเสมอว่า มนุษย์ก็ควรจะยืนหยัดอย่างคนที่มีเกียรติ และได้รับการปฏิบัติอย่างมีเกียรติระหว่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจกันทุกฝ่าย นะครับท่านเห็นพวกผมพันจรโทรัตน์นี่ก็คือตัวตนข้อเท็จจริงก็มีอยู่เท่านี้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรระหว่างกัน ที่ต้องสื่อสารเพราะว่าไม่ต้องการให้ปรากฏการนะครับ พูดได้ง่ายว่ามีความหวาดระแวงระหว่างกัน หรือระวังระหว่างกันหรือว่าที่ผมพูดเพราะความกลัวไม่มีอะไรเรื่องความกลัวครับ แต่เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องราวต่างๆนั้น ก็ควรที่จะเปิดประตูความยุติธรรม อย่างเสมอภาคระหว่างกัน พวกผมไม่ได้หนีหายไปไหน และก็ยืนหยัดปักหลัก ผ่านคุกผ่านตาราง พร้อมพิสูจน์ตนตามกระบวนการยุติธรรม และบอกอะไรก็คำไหนก็เป็นคำนั้น และก็ปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดชีวิต สัจจะถ้าพูดกันแล้วนั่นก็คือสัจจะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลานี้ผมก็รู้ว่า ข้อเท็จจริงหลายๆอย่างที่พยายามปั่นกระแสกันนั้น ที่ผมพูดเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกว่า ไอ้ที่ยั่วไอ้ที่ยุนะครับ เพื่อให้เราควบคุม อารมณ์กันไม่ได้ และขยับกันอีกนั้น ผมบอกชัดเจนว่าไม่ได้กิน เพราะเราผ่านมาแล้วทุกอย่าง ไม่ว่าความตายบาดเจ็บคุกตาราง เห็นมาหมด เพราะฉะนั้นรู้ว่า ในแต่ละห้วงเวลา เราควรจะตัดสินใจอย่างไร และถ้าพี่น้องได้ติดตาม ผมมาตั้งแต่ต้น หลายสิ่งหลายๆอย่างนั้น ผมก็ได้วิเคราะห์กันไว้อย่างชัดเจน เป็นประวัติศาสตร์สามารถพิสูจน์ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตาม ดังนั้นเนี่ยนะครับเรามีความปรารถนา ให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ มีความวาดหวังกันว่า หลังจากนี้นะครับ มีการปฏิรูปประเทศไทย นะครับลดความเหลื่อมล้ำสร้างความยุติธรรมไม่มีสองมาตรฐานแล้ว ซึ่งมันเป็นความฝัน แต่เป็นความฝันที่ยังมีความหวังอยู่บ้าง ปลายทางเราจะได้รัฐธรรมนูญ ที่ทุกฝ่ายให้การยอมรับ และก็เป็นเนื้อหาที่มีความเป็นประชาธิปไตย ประชาชนคือผู้ตัดสินคือผู้กำหนด ชะตากรรมของบ้านเมืองหลังจากนั้น จะมีความร่มเย็นเป็นสุข แต่ละฝ่ายก็จะได้ใช้ชีวิตกันอย่างปกติ นี่ก็เป็นความหวัง หรือจะเป็นความฝันก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็พูดชัดเจนว่าเราแต่ละส่วน ควรจะใช้โอกาสนี้มากกว่าที่จะทำลายกัน เพราะ นะครับแต่ละฝ่าย เป็นปุถุชนมีมือมีตีนกันทั้งนั้นนะครับ เมื่อเขาถูกกระทำเขาก็ต้องต่อสู้ แต่ว่าถ้าแต่ละฝ่ายนี่นะครับ ต่างได้ใช้โอกาสนี้ ในการร่วมนำเสนอความคิดของตัวเอง ที่ปรารถนาให้บ้านเมือง เป็นประชาธิปไตยอย่างไร ให้บ้านเมืองได้มีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เลวร้ายให้เป็นสิ่งที่ดีกว่าอย่างไร เราไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องนะครับมีปัญหาระหว่างกัน ไม่ต้องฆ่ากัน แต่เราอยู่ท่ามกลางความแตกต่างอันนี้กันได้ เราจึงบอกชัดเจนว่า ให้แต่ละคนช่วยกันคิด ว่าสิบเอ็ดด้านนี้อะไรบ้าง แล้วเราก็จะอยู่ในวงรอบอันนี้ปัจจุบันก็พูดได้ไงว่า เอ็ม โอ ยู ว่ายังไงก็ว่ากันอย่างนั้น แล้วผมก็ร้องขอกันว่า คนที่มอนิเตอร์เนี่ยนะครับอย่าเห็นแค่หน้าตาฟังแต่ต้นจนจบให้ครบถ้วนซะก่อน แล้วก็จะได้รู้ว่าเราจะมีความ นะครับคิดกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบที่กำลังกำลังจะเป็นเวลานี้เนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งกระพือกระโพมโหมใส่เนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่า อีกฝ่ายหนึ่งให้นั่งพับเพียบรอเนี่ย ไม่มีที่ไหนในโลกเขายอมกันหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิธีจะแก้ไขปัญหาที่ผมบอกว่า กลางคืออะไร ยุติธรรมคืออะไร เสมอภาคคืออะไร เพราะว่าถ้าเราต่างฝ่ายต่างปฏิบัติกันอย่างนี้บ้านเมืองที่มันไม่กระเพื่อมอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว มันก็จะได้เดินหน้ากันต่อไป นะครับแต่ว่าถ้าปล่อยเปิดประตูให้อีกฝ่ายหนึ่งมากระทืบอีกฝ่ายหนึ่งนั้น แล้วก็บอกว่านี่จะทำให้บ้านเมืองมีความร่มเย็นเป็นสุขนะ ถามว่าสลับขั้วกัน นะครับเอาอีกฝ่ายหนึ่งไปกระทืบอีกฝ่ายหนึ่งแทนอีกฝ่ายหนึ่งจะยอมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนว่า เราต่างฝ่ายจะต้อง คิดถึงหัวใจของแต่ละฝ่าย คิดถึงหัวอกของแต่ละฝ่าย นะครับว่าเขาก็เป็นมนุษย์เขามีความรู้สึก ได้รับความร้อนเขาก็มีความรู้สึกว่าร้อน ได้รับความเย็นเขาก็รู้สึกว่าหนาวรู้สึกว่าเย็น เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างมี นะครับมีความรู้สึกมีความเป็นมนุษย์ มีความเจ็บปวด ถ้าถูกกระทำเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ โอกาสบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมต้องการ พูดในสิ่งที่มันสร้างสรรค์และก็พยายามมาโดยตลอด และก็พยายามจะหลีกเลี่ยง ลุกล้ำก้ำเกินก็พยายามอธิบายไม่ให้เกิดปัญหาไม่เดินตามรอยอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ปรากฏว่าพอไปปลุกปั่นกันอีกฝ่ายหนึ่ง เอาวิดีโอวิดีทัศน์เนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสัมภาษณ์เลย ไปออกปลุกกันใหม่นั้น เราบอกอ๋อมันถอยกันอีกแล้วเนี่ย แล้วถ้าเราคิดสู้บ้างเอาวิดีโออีกชุดหนึ่งทำคู่กันนานออกไปซึ่งก็มีกันอยู่ทั้งนั้นนะ ถามว่าบ้านเมืองนี้จะเอากันยังไงจะอยู่กันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยนะครับต้องถามใจเหมือนกันว่า เราต้องการบรรยากาศอะไร ผมก็พูดชัดเจนมาตั้งแต่ต้น รัฐบาลบริหารไปเลย แก้ไขปัญหาของประชาชน ว่ากันอย่างเต็มที่ เรื่องการตรวจสอบเนี่ยนะครับแต่ละส่วนก็ทำกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องความโปร่งใสไม่โปร่งใสเนี่ยนะครับ ซึ่ง แต่ละฝ่ายเขาก็ทำหน้าที่ไป แต่พวกเราจะมุ่งเน้น เรื่องการปฏิรูปประเทศไทยเพราะรู้ปลายทางคือรัฐธรรมนูญ แต่ว่าพอเราต้องการจะเดินไปอย่างนั้น ก็ต้องฉุดลากมา และพอ นะครับไปกระทบต่อความตายของประชาชน และพวกผมเนี่ยนะครับจะสะบัดมือญาติวีรชนและก็บอกว่าจะไม่พูดสิ่งนี้ พวกผมก็ไม่ใช่คนแล้ว แต่ว่าความเป็นพวกผมนั้น เวลาจะเรียกร้องสิ่งใด เราจะเรียกร้องให้กับทุกฝ่าย ไม่ต้องการความยุติธรรมฝ่ายเดียว แต่ความยุติธรรมนั้นต้องเกิดขึ้นกับทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เราต้องการในบรรยากาศของประเทศ มันเดินไปด้วยกระแสความรู้สึกว่า โอ้ความยุติธรรมมันบังเกิดแล้ว และความยุติธรรมนี้เนี่ยนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งต้องไม่บ่นว่าไม่ยุติธรรมถ้ามันยุติธรรมจริง ทุกฝ่ายก็จะได้พร้อมน้อมรับ นะครับกับสิ่งที่ปรากฏการ ผมเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับนี่คือสิ่งที่เราวาดหวังกัน และก็พยายามจะพูดว่า แต่ละฝ่ายก็ต้องช่วยสดับสับฟังเหมือนกัน ว่า ถ้าเดินอย่างนี้แล้วปลายทางคืออะไร หรือว่าเดินอย่างไหนปลายทางจะอยู่อย่างไร เราผ่านบทเรียนกันมาแล้วทั้งนั้น แล้วก็เห็นแล้วว่า ปลายทางนั้นมันจุดจบของแต่ละเรื่องกันอย่างไร ประวัติศาสตร์ก็ให้ถือเป็นบทเรียน ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เอามาทำซ้ำ เพื่อให้เกิดนะครับ สิ่งเดิมที่เราเคยเป็น แล้วก็บอกประวัติเป็นประวัติศาสตร์ครั้งต่อไปแต่ไม่ยอมนำมาเป็นบทเรียนในการแก้ไขปัญหา ของชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับณขนาดนี้ผมเรียนว่า เรายังมีเรื่องมากมายที่เราจะได้มีโอกาส ได้พูดได้สนทนาด้วยความคาดหวังกันว่า จะได้มีการปรับเปลี่ยน และก็มีการดำเนินการ นะครับอย่างที่สร้างความสบายใจกับทุกฝ่าย คือถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับโอ้โหบรรยากาศก็อยู่กันดีนะ คือพวกผมก็ไม่ได้กลัวว่าจะต้องอะไรนะเพราะว่าถ้าเปิดปากก็ต้องเปิดกันหมด นะครับถ้าเปิดปากหนึ่งปิดปากหนึ่งเนี่ย หรือว่าใครมีอภิสิทธิ์ใครมากกว่า บ้านเมืองก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละฝ่ายก็ควรจะมีความเสมอภาคเพราะทุกคนก็เป็นคนไทย ก็ต้องได้รับการปฏิบัติอย่างความ เท่าเทียมกันถ้าไม่เท่าเทียมปัญหาก็กลับไปดังเดิมอีกแล้ว ที่ทุกคนพร่ำบ่นเนี่ยนะครับว่าเราควรคิดหาทางออก